พอดีว่าว่างนะ ทั้งของกันนิ่งนิ่งนิ่ง น้ำเปล่า ผงสมุนไพร เออไอ้นั่นน่ะตอนแรกใช่ป่ะ มีผงขมะขามอะไรอย่างเงี้ยซองละยี่สิบบาท ก็ผสมเอง มันจะเป็นซองๆมาให้แล้วไงแล้วเราก็มาผสมถ้าไม่ผสมขมิ้นชันมันก็จะเหลืองไม่มากถ้าอยากได้เหลืองมากเหมือน เหมือนน่ะ ก็ผสมเยอะหน่อย ผสมสีเหลืองเยอะหน่อยก็คือขมิ้นชัน มันก็เหลืองแหละไม่ได้ยากใช่ปะล่ะ <laughs> กฎของธรรมชาติอย่าไปคิดอะไรมากพอดีจะบำรุงผิวพรรณ เห็นโซดาเขาพอกผิวก็อยากจะพอกป้องกูไปนั่งเมามานะจ๊ะกับน้องข้างบ้าน ข้างบ้านเหรอไม่ใช่หรอก น้องน้องเบียร์นั่งเมากับน้องเบียร์มา เมาเมาบอกว่า ว่า รวยขนาดนี้มาอยู่อะไรตรงนี้วะ หมายถึงใครหรือว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง หมายถึง หมายถึงคนพี่นิรบน หมายถึงคนนิรบน ว่ารวยขนาดนี้มาอยู่อะไรตรงนี้ ก็ใช่สิคะ พอน้องกิ๊บจนเนี่ยแหละค่ะ มา ผสมน้ำผึ้งหน่อยนะ มันจะเหลวไปนิดนึงเพิ่มอีกหน่อย อืม จะพอกหน้าพอกตัวขัดผิวพอแห้งแล้วก็ขูดออกใช่ไหมล่ะ ขูดออกแล้วค่อยล้างน้ำนะงั้นผสมเยอะหน่อยดีปะ ต้องผสมนิดหน่อยผสมกันนะ ทามานี่แหละ <laughs> ไม่ใช่หรอกแหม ไม่ได้ทาหรอก พอดีเราเป็นคนไม่ค่อยมีตังค์ อันนี้เรากำลังหางานทำอยู่ อืม เราแต่แต่ว่าเราว่าเราเปลี่ยนแนวทางดีกว่า หาสามีก่อนจะดีกว่า จริงดิ ไม่รู้เหมือนกัน มีหลายผงอันนั้นล่ะที่เราถ่ายให้ดูเข้าไปดูใน Google เรานะ ใน Google เราจะมีทุกอย่างซองละยี่สิบบาท น้ำผึ้งอันเนี้ยก็ร้อยหนึ่ง เนี่ยมีลังอยู่ข้างในด้วยนะหลังๆเราว่าไม่ต้องมีลังก็ได้ <laughs> อ๋อแสดงว่าใส่นมเยอะก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะหมูนมสดอะ ใส่นมเยอะก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าจะเอาเชฟหรือเปล่า <laughs> หน้าตาดีอ่ะ ดูดี หน้าตาดีนะ ผสมน้ำผึ้งลงไปมันก็เหมือนการทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนศิลปะการออกแบบ พอดีเราเป็นสมัยก่อนเราไม่เข้าใจว่าทำไมเขียนแบบแล้วคะแนนน้อยวะ <laughs> เราพยายามโอ้ยมือสกปรกอ่ะคือมือสกปรกมันจะเขียนแบบมันจะไม่ค่อยสะอาดเข้าใจปะ ถ้าจะให้แบบจับมันถ้าจับอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องเหมือนกับว่าสะอาดทั้งตัวเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงทำไมเราถึงเรียนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะเขียนแบบต้องสะอาดไงให้สะอาดจะมั่นใจทำนู่นทำนี่ได้เข้าใจปะล่ะ ให้ให้ข้าวหมาน้องไปขวดหนึ่งไว้ให้น้องลองใช้ แบ่งเบาภาระเขา <laughs> น้องบอกว่า